อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ และวิดีโอใหม่ๆจากทาง Channel กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Pes Mobile ทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้คุณอยู่กับผม SnopPop Channel ในเกม Pes Mobile สองพันยี่สิบเอ็ด กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ทุกวันจันทร์และวันพฤหัสกับการเปิดแพ็คเกลือแบบนี้ ซึ่งวันนี้เนี่ยก็ได้มีการอัปเดตแพ็ค Featured Player เข้ามาถึง สาม แพ็คด้วยกัน แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปเปิดกันมาอัปเดตข่าวสารของอาทิตย์นี้กันก่อนดีกว่านะครับ
Okay.
ซึ่งอาทิตย์นี้เนี่ยของขวัญฟรีจากเมสซี่นะครับ ก็เป็นมัสคาเรลนะครับจากชาเก้ศูนย์สี่ เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปรับฟรีกันได้ในกล่องจดหมายได้เลยนะครับ และอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่น่าสนใจเลยก็คือ Rookie Challenge นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็รีให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปเตะหนึ่งแมตช์นะครับ เพื่อรับตัวสเกลเพื่อเปิดตำนานฟรีหนึ่งครั้งได้เลย และสำหรับเพื่อนๆที่กำลังรอโยฮันคราฟอยู่นะครับ อาจจะมีข่าวดีมาให้เพื่อนๆ ภายในวันพฤหัสที่จะถึงนี้นะครับ เพราะว่าตัวเกมเนี่ยอาจจะมีโยฮันคราฟมาให้เปิดเป็น Iconic Moment ก็เก็บตังรอกันได้เลยนะครับเพื่อนๆ โอเคครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็จะมาเปิดแพ็ค Club Selection ที่อัปเดตเข้ามาในวันนี้ก็มีทั้งหมด สาม แพ็คด้วยกัน แพ็คแรกก็คือแพ็คของ Barcelona แล้วก็เป็นแพ็คของเซบีย่านะครับ ส่วนแพ็คสุดท้ายเนี่ยจะเป็นของบิยาเรอัลนะครับ ซึ่งแพ็คนี้เนี่ยก็มีตัวที่น่าสนใจอยู่ตัวหนึ่งนะครับ เป็นนักบอลชาวเอเชียนะครับผม ตัวนี้ก็จะมีอ่ะเดี๋ยวลองเข้าไปดูกันก่อนดีกว่าว่ามีตัวไหนนะครับ โอเค โอเคครับ ก็ตอนนี้นะครับก็จะเป็นคุโบะนะครับ ที่อยู่ในทีมนี้ ถ้าเพื่อนๆสนใจเนี่ยก็เข้าไปเปิดดูได้นะครับผม ลองไปสุ่มๆกันเล่นๆดูนะ ถ้าทองเหลือๆ แต่ว่าวันนี้เนี่ยมีอยู่แพ็คหนึ่งที่ถือว่าเป็นไฮไลท์ของอาทิตย์นี้เลยก็ว่าได้ นั่นก็คือบาซ่า ทีนี้ผมแนะนำให้เพื่อนๆเปิดนะครับ เพราะว่าเป็นทีมที่ปีศาจมากๆ แล้วก็พลังเนี่ยไม่ธรรมดาเลยทุกตัวนะครับ มีตัวอะไรน่าสนใจบ้าง เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราเข้าไปดูกันก่อนดีกว่า ไปเริ่มกันที่พระเอกของแพ็คนี้กันเลยดีกว่า เลียเนล เมสซี่นะครับ อยู่ในตำแหน่ง อาร์ ดับเบิลยู เอฟ พลังอัพเต็มแล้วอยู่ที่ เก้าสิบแปด ภาคนี้ก็จะพลังน้อยนิดนึงนะครับ แต่ว่าไม่ต้องขิงกันเยอะ การันตีด้วยรางวัลบัลลงดอร์ที่เขาได้มาเนี่ย ถือว่าฝีเท้าเขาไม่ธรรมดาจริงๆ ไปกันที่ตัวต่อไป สเตเกนอยู่ในตำแหน่งผู้รักษาประตูพลังอัพเต็มแล้วอยู่ที่ เก้าสิบห้า ตัวนี้เนี่ยพลังในฐานะผู้รักษาประตูเต็ม เก้าสิบเก้า ทุกช่อง รับรองเหนียวแน่นหนึบแน่นอน ตัวนี้
Okay.
ได้ไปถือว่าไม่เกลือนะครับ ตัวนี้ไปกันที่ตัวต่อไป บุสเกตอยู่ในตำแหน่ง ดี เอ็ม เอฟ พลังอัพเต็มแล้วอยู่ที่ เก้าสิบหก ตัวนี้จ่ายบอลสั้นดีมากๆ บอลยาวก็ได้ ครองบอลก็ดี โอ้โห ครบเครื่องจริงๆ ไปกันที่ตัวต่อไป ปีเก้อยู่ในตำแหน่ง ซี บี พลังอัพเต็มแล้วอยู่ที่ เก้าสิบสี่ คนนี้เกมรับดีจริงๆนะครับ ด้วยส่วนสูงที่สูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ เซนติเมตรของเขาเนี่ย ลูกโหม่งเขาก็ได้ด้วยนะ ไปที่ตัวต่อไปเลย คูตินโญ่อยู่ในตำแหน่ง เอ เอ็ม เอฟ พลังอัพเต็มแล้วอยู่ที่ เก้าสิบสี่ ครองบอลดี จ่ายบอลดี มีค่า balance แถมมาด้วย ไปที่ตัวต่อไปตัวนี้ถือว่าเป็น top pack เลยนะครับ อันซูฟาติอยู่ในตำแหน่ง แอล ดับเบิลยู เอฟ พลังอัพเต็มแล้วอยู่ที่ เก้าสิบเก้า ตัวนี้นี่ก็ถือว่าโหดมากๆเลยนะครับ อายุ สิบแปด ปีเองนะ ไปที่ตัวต่อไปเดสนะครับ อยู่ในตำแหน่ง อาร์ บี พลังอัพเต็มแล้วอยู่ที่ เก้าสิบห้า เร็วอึดครองบอลดีนะครับ ไปกันที่ตัวสุดท้ายของแพ็คนี้เปตรีนะครับ อยู่ในตำแหน่ง แอล ดับเบิลยู เอฟ พลังอัพเต็มแล้วอยู่ที่ เก้าสิบห้า เลยนะครับ บอลทองอะไรวะเนี่ย พลังสูงจริงๆ โอ้โห สูงกว่าบอลดำบางตัวอีกนะครับ โอเค ไปกันที่แพ็คแรกของวันนี้เลยดีกว่า มาลุ้นไปพร้อมกันนะครับ เพื่อนๆว่าวันนี้เนี่ยจะออกฟาติหรือว่าเมสซี่หรือสเตเกนหรือเปล่านะถ้าแพ็คนี้ออกมา สาม ตัวนี้ถือว่าไม่เกลือแล้วนะครับ ตัวแรก อื้อหือ เตะเท้าขวามาไม่ใช่เมสซี่แล้วนะครับผม อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย โอ้โห ปีเก้นะครับ โอเค ก็ไม่เป็นไรนะ ได้ตัวกองหลังมาเสริมทัพอีกหนึ่งตัว โอเคครับผม ไปกันที่แพ็คที่สองของวันนี้เลยดีกว่า จะได้ top pack บ้างไหมเนี่ย แพ็คที่แล้วก็เกลือยับเลยนะครับ ของ Iconic Moment แพ็คนี้ก็ไม่รู้ว่าจะได้ตัวดีๆกับเขาบ้างหรือเปล่า ลุ้นไปพร้อมกันนะครับ ออกอะไรเอ่ย ออกอะไรเอ่ย มับเขาให้มาพร้อมรองเท้าสีเขียวของเขากับเสื้อเบอร์สอง อะไรเนี่ย โอ้โห เดสนะครับ โอเค เฮ้ย ทำไมหน้าเขาตลกตลกแบบนั้น โอ้โห โอเคครับผม ก็ได้กองหลังมาเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับ นี่เกือบจะหลังครบแล้วนะเนี่ย โอเคครับ ตอนนี้ก็ซึมยาวๆเลยนะครับ ไม่ออก top pack เลยสักตัว ขอโทษ แม่อยากได้ฟาตินะครับ รอบนี้ ถ้าฟาติออกมานี่ถือว่าไม่เกลือแล้วแพ็คนี้ ฟาติหรือเปล่า เมสซี่ก็ได้นะ สเตเกนก็ได้ เอาหนึ่งในสามเนี่ย สักตัวหนึ่ง ต้องมีดวงบ้างแล้วนะ อื้อหือ เท้าขวามาอีกแล้ว ไม่ใช่แล้วครับผม โอ้โห จบเลยนะครับผม ได้คูตินโญ่นะครับ แม่เกลืออีกแล้ว ขอโทษ โอเค แพ็คนี้เนี่ย ผมก็แนะนำให้เพื่อนๆเปิดเลยนะ ถ้ามีทองอยู่สักสามร้อยเนี่ย ถือว่าโอกาสที่จะเกลือแบบผมเนี่ยน้อยมากนะครับ มันคือความสามารถพิเศษของช่องนะครับ ก็คือเปิดยังไงให้ได้เกลือนะครับผม โอเค วันนี้ก็ได้มาทั้งหมด สาม ตัวเนาะ ก็ ได้ปีเก้มาเดสแล้วก็คูตินโญ่เป็นตัวสุดท้ายนั่นเองนะครับ รอบนี้ก็ถือว่าเกลือยับยับเลยนะครับผม แหม่ไอเราก็คิดว่าจะออก top pack สักตัวนะ ไม่ออกจริงๆ โอเคไม่เป็นไรนะครับ ก็ถือว่าแพ็คนี้เปิดขำๆแล้วกันเนาะถือว่ามาพูดคุยกันแล้วกัน โอเคสำหรับใครที่กำลังรอโยฮันครัฟอยู่เนี่ย ถ้าเพื่อนๆรอกันอยู่เหมือนกันเนี่ยก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะกันนะครับ แล้วเพื่อนๆเปิดได้ตัวอะไรกันบ้าง ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปเปิดแพ็คเกลือๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะครับและถ้าเพื่อนๆต้องการรับชมคอนเทนต์อื่นๆจากทาง Channel มีทั้งคลิปเปิดแพ็คเกลือๆและคลิปสอนเทคนิคเพื่อนๆก็สามารถกดได้ที่ตัว i ด้านบนได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน และถ้าพฤหัสนี้มียอนครับเข้ามารับรองสนุกแน่นอน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ